สวัสดีค่ะผู้ชมทางบ้านค่ะ คลิปนี้เราก็ยังพาผู้ชมทางบ้านอยู่ที่สหกรณ์การเกษตรอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะ ซึ่ง EP นี้ค่ะเราก็จะพาผู้ชมทางบ้านค่ะ อัปเดตราคาบอนสีกันนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันเลยค่ะ ต่อจาก EP ที่ผ่านมานะคะ บอนสีสวยๆค่ะ
มาอีกร้านหนึ่งค่ะ อันนี้คือลูกไม้ต้นเดียวกันไหมนะ
ใช่ใช่ใช่
สวยสะดุดตามากเลยอ่ะ อุ้ยตายแล้ว อันนี้คือ
พญาดำรงครับ
อะไร พญาดำรงราชานุภาพนะคะ อย่างนี้น้องจำหน่ายที่เท่าไหร่คะ
150 บาทครับ
150 บาท แล้วถัดมาคืออะไรคะ
เทพทรงศีลครับ
เทพทรงศิลป์เปิดราคาเท่าไหร่คะ
50 บาทครับ
50 บาท แล้วถัดมาค่ะ
ทาราเอราวัณครับ
ทาราเอราวัณเปิดราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ 200 บาทครับ
200 บาท แล้วใบไผ่
อันนี้อุตสาครับ
อุสามณีเปิดราคาเท่าไหร่คะ
150 บาท
150 บาท แล้วถัดมานี่ค่ะน้องค่ะ
วันพฤหัสครับต้นละ50 บาท
อันนี้วันพฤหัสนะคะ ต้นละ50 บาท
ถูกต้องครับ
อุ้ย แล้วบอนใบยาวนี่ล่ะ
เจ้าหญิงครับ
เจ้าหญิงเปิดราคาที่
50 บาทครับ
50 บาท อันนี้ก็คือธาตุบางแก้ว
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่คะ
50 บาทเหมือนกัน
50 บาท แล้วบอนใบสีน้ำตาลนี่ล่ะ
เดือนกันยาครับ
เดือนกันยายนนะคะ เปิดราคาที่
100 บาทครับ
100 บาท แล้วบอนเหลืองล่ะคะ
อาทิตย์ยิ้มครับ
เหลืองอะไรนะ
อาทิตย์ยิ้มครับ
อาทิตย์ยิ้มเปิดราคาที่
100 บาทครับ
100 บาท อันนี้ก็ใช่ชนิดเดียวกันไหม
ไม่ใช่ครับอันนี้เรียกทรัพย์ครับ
เรียกทรัพย์เปิดราคาที่
50 บาทครับ
50 บาทนะคะ แล้วนี่ค่ะ
ราศีพฤษภครับ50 บาทครับ
เปิดราคา50 บาท แล้วนี่ค่ะ
พาฝันต้นละ50 บาทครับ
พาฝันนะคะ ต้นละ50 บาท อันนี้ใช่วิมานรักเปิดราคาที่
50 บาท
50 บาท และนี่ค่ะ
อาจารย์คง
อาจารย์คงราคา
150 บาทครับ
150 บาท และนี่ค่ะ
ศิลาด่างต้นละ100 บาทครับ
ศิลาหุ้มทองด่างต้นละ
100 บาท
100 บาทนะคะ และนี่คืออะไรคะ
เจ้ากรุงเวียงไตครับ
เจ้ากรุงเวียงไตรเปิดราคาที่
ต้นละ50 บาท
ต้นละ50 บาท อันนี้ใช่เศรษฐีพันล้านไหม
เศรษฐีพันล้านครับ
เปิดราคา
ต้นละ100 บาทครับ
100 บาท และสองต้นนี้คืออะไรคะ
พรรัตนะต้นละ200 บาทครับ
พรรัตนะต้นละ200 บาทค่ะ และตรงนี้ล่ะคะ
เลิฟวิ่งยูต้นละ100ครับ
Loving You นี่คือ Loving You เหรอคะ
ใช่ครับ
ต้นละเท่าไหร่นะ
100 บาท
100 บาท แล้วเหลืองนี่ล่ะ
อันนี้เศรษฐีเมืองชนครับ
เศรษฐีเมืองชนราคา
ต้นละ100 บาทครับ
100 บาท แล้วชายชนตรงนี้ล่ะคะ
ชายชนต้นละ150ครับ
150 บาท แล้วต้นเล็กค่ะ
100 บาทครับ
100 บาท และเพชรจอมทองตรงนี้ล่ะคะ
ต้นละ400 บาทครับ
ต้นละ400 บาท มาเจอต้นนั้นคือลูกไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับมาจากที่ตรงนั้นแหละต้นเดียวกัน
อ๋อเอฟมานะคะ แล้ว3ต้นนี่คืออะไรคะ
ศิลาหุ้มทองด่างครับ
ศิลาหุ้มทองด่างนะคะ เปิดราคาที่
100 บาทครับ
100 บาท 2ต้นนี่คืออะไรคะเนี่ย บัวสวรรค์ ดูค่ะดูไม้
ใช่ ต้นละ100ครับ
อันนี้คือไซส์แม่พันธุ์เลยนะ มีหน่วยก่อกวนด้วยนะคะ <laughs> อย่างนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะ
ต้นละ2,000 บาทครับ
ต้นละ 2,000 บาทนะคะไซส์แม่พันธุ์
ใช่ครับ
พร้อมทำจำนวนเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วหญิงทอฝันนี่ล่ะคะ
150 บาทครับ
150 บาทอับสรสวรรค์
ต้นละ150 บาทครับ
150 บาท
อาสงไขย150 บาท
อาสงไขย150 บาทพรหมพิมาน
150 บาทครับ
150 บาทอันนี้ใช่ของน้องไหมคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้คือ
มณีล้อมเพชรครับ
มณีล้อมเพชรราคา
500 บาทครับ
500 บาททุกต้นเลยไหม
ใช่ครับ
ทุกต้นเลยต้นนี้ล่ะ
อันนั้น พระธาตุวายโยครับ
พระธาตุวายโยราคา
500 บาทครับ
500 บาทและ3ต้นนี้ล่ะ โชคล้ำซำเปิดราคาเท่าไหร่คะ นี่ใช่หมดเลยนะโชคล้ำซำนี่ใช่หมดเลยนะ
ใช่ครับ 400 บาทครับ
400 บาททุกต้นทุกกระถางนะคะ400 บาทแล้วไซส์ใหญ่ขึ้นมาล่ะ
400เท่ากันเลยครับ
เอาจริงเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยใครมาก่อนเอาต้นใหญ่ๆไปค่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะฝากเบอร์ร้านค่ะ
089ครับ
089
688ครับ
688
6403ครับ
6403นะคะท่านใดสนใจไม้ค่ะโทรสอบถามนะคะวันเสาร์อาทิตย์แรกของเดือนจำหน่ายที่สหกรณ์การเกษตรไทรน้อยแล้วก็เสาร์อาทิตย์ที่3ของเดือนเดือนหนึ่งจำหน่ายอยู่ อาทิตย์เว้นอาทิตย์นะคะ ท่านใดสนใจค่ะมาอุดหนุนกันค่ะจะมาเองหรือจะสั่งออนไลน์กันโทรสอบถามมาได้เลยค่ะขอบคุณน้องค่ะขอบคุณค่ะ มาดูกันค่ะส่วนนี้ก็คือจารุภาบอนสีค่ะมาดูกันค่ะว่าวันนี้จารุภาเอาไม้อะไรออกมาวางจำหน่ายตรงนี้ <laughs> อันนี้เขาสวยตลอดกาลนะ
ใช่อ่ะสวยตลอดกาลเลยนี่ต้นแม่ต้นแม่
<laughs> นี่คือต้นแม่นะเป็นไซส์ compact แบบนี้นะนี่ดูค่ะดูแม่เขาค่ะต้นนี้เปิดราคาที่
วันนี้จะอยู่ที่500 บาทค่ะ
500 บาทนะวิมานรักถูกไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วต้นลูกเขานี่ล่ะคะ
เบบี150ค่ะ
150 บาทนะสีชมพูสวยๆนี่คืออะไรคะ
ละอองทรายค่ะ
ละอองทรายเปิดราคาที่
500จ้า
500 บาทนะอันนี้ใช่บอนเจ้าสาวไหม
ค่ะ เจ้าสาวค่ะเจ้าสาว
ราคาเท่าไหร่คะเจ้าสาว
ตอนนี้150
150 บาท
ใช่ค่ะ
แล้วตรงนี้ล่ะคะคืออะไรคะ
อันนี้คือโชคมงคลค่ะ
โชคมงคลเปิดราคาที่
หน้าสวยๆอย่างนี้เปิด200ค่ะ
200 บาทนะต้นใหญ่นี่ก็ใช่ไหม
500 บาทค่ะ
500 บาทนะคะแล้วนี่วันธงชัยเหลืองวันธงชัยเปิดราคาเท่าไหร่คะ
ใช่เหลืองวันธงชัยกระถางละ300 บาทค่ะ
300 บาทอันนี้ไส้แม่พันธุ์ยัง
ตั้งกำลังจะตั้งแม่พันธุ์เป็นสายแม่พันธุ์ละ
ก็แสดงว่าเขาเป็นไม้ที่ไม่สูงจนเกินไปเหมือนกัน
ใช่
หรือว่าโดนแดดกด
เอ่ ถ้าเกิดแดดแรงจัดอะค่ะ ก็จะฟอร์มแข็งเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าไม่ค่อยโดนแดดค่ะ
เขา
ก็จะสูง
ก็จะสูงนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือวิมานรัก
ใช่ค่ะ
ต้นใหญ่500ไหมหรือว่าเท่าไหร่คะต้นนี้
ราคาเท่ากันค่ะ
500 บาทนะคะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นมงคลแผงค่ะ
500 บาทนะแล้วนี่ล่ะคะคืออะไรเอ่ย
จะเป็นลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้
ลูกไม้นี่ต้นละ50 บาทค่ะ
50 บาทนะคะเป็นไม้มีแข้งนะคะ50 บาทแล้วนี่คืออะไรคะเนี่ย
เป็นแสงประภัสสร
แสงประภัสสรเปิดราคาที่
อันนี้ขายอยู่3 ต้น 100
3 ต้น100 บาทนะแล้ววันเสาร์ล่ะคะเปิดราคาเท่าไหร่คะ
วันเสาร์ขายต้นละ50ครับ
เท่าไหร่นะ
50 บาท
เอาจริงเหรอวันเสาร์50 บาทดูค่ะดู อุ้ยมีจำนวนไหมเนี่ย
ไม่มีเอามาแค่นี้ก็แค่นี้เลย
อ๋อหมดแล้วหมดเลย FC ทางบ้านอาจจะไม่ทันนะคะราคานี้อาจจะไม่ทันค่ะแล้วเทพอัปสรานี้ล่ะคะ
เทพอัศราเอามาขายต้นละ50
50 บาทนะคะสองต้นนี้คืออะไรคะเนี่ย
เจ้าปอแก้ว
เจ้าปอแก้วราคา
50
50 บาทตุ๊กแก ตุ๊กแกราคาเท่าไหร่คะ
ต้นละ40ครับ
ต้นละ40 บาทตุ๊กแกค่ะตุ๊กแกมาเจอตุ๊กแกอีกแล้วต้นละ40 บาทจะตุลเทพนี่ล่ะคะ
จตุรเทพอันนี้มาขายที่งานขายต้นละ50ครับ
ต้นละ50 บาทนะคะ ขายที่งานต้นละ50 บาทก็แสดงว่า FC พี่ก็ต้องได้ละค่ะ50 บาทใช่ไหมคะ
ได้ครับ
50 บาทนะคะแล้วบอลกราบนี่ชื่ออะไรคะ
เป็นลูกไม้ครับ
ลูกไม้เปิดราคาไว้ที่
ไม้นี้ขายอยู่ต้นละ100ครับ
ต้นละ100 บาทนะคะ อันนี้เพชรจอมทองเปิดราคาเท่าไหร่คะ
เป็นจอมทองไม่ค่อยป้าย50 บาทครับ
50 บาทแล้วนี่คืออะไรคะ
เป็นเพชรจรุภาครับ
เพชรจารุภานะคะนั่นก็คือต้นใหญ่นะคะจารุภาต้นเล็กเปิดราคาเท่าไหร่คะ
200ครับ
200 บาทนะคะแล้วก็ต้นไซส์แม่พันธุ์ราคาเท่าไหร่คะ
ไซส์แม่พันธุ์ต้นนี้ขายอยู่ 1,500 ครับ
1,500 บาทนะอันนี้ธาตุบางแก้วใช่ไหมคะเปิดราคาเท่าไหร่คะธาตุ
3 ต้น 100ครับ
3 ต้น100 บาทแล้วตรงนี้ล่ะคะ
เป็นเพชรเจ็ดสีครับเพชรเจ็ดสี
เพชรเจ็ดสีเปิดราคาที่
ต้นเล็กต้นละ60
ต้นเล็ก60 บาทและต้นใหญ่
ต้นใหญ่ขายอยู่100
100 บาทแล้วอับสรตรงนี้ล่ะคะ
รับสอนขายอยู่ต้นละ150ครับ
ต้นละ150 บาทนะคะที่เรากำลังพาผู้ชมชมอยู่นี้นะคะก็คือไม้จากสวนจารุภาบอนสีค่ะน้องขาฝากเบอร์ค่ะ
061
061
615
615
2453
2453 นะคะถ้าท่านใดสนใจไม้สวนนี้ค่ะโทรสอบถามกันนะคะหรือว่าโทรสอบถามเส้นทางเพื่อไปอุดหนุนที่สวนขอบคุณนะคะค่ะขอบคุณค่ะ มาดูกันค่ะบอนสีของอาจารย์แมนค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปอัปเดตข้างในโอ้ยนุตัวเล็ก
เปิดไป 50,000 เลย เนี่ย 20,000ก็ไปแล้ว
<laughs> นุตัวเล็ก
มันนกนะตัวเล็กนะ
ตัวเล็กเดี๋ยวพี่ชนนะ อาจารย์ขานี่คือบอนอะไรคะ
มันนี่เวียงพิงครับ
มณีเวียงพิงเป็นบอนกาบบอนแข้งนะคะอันนี้มาเปิดราคาหรือว่ามาโชว์คะนี่
มาเปิดราคาด้วย
เปิดราคานะคะอย่างนี้ไซส์ใหญ่ๆนี่เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะ
4,500
4,500 บาท
ตัวนี้5,000
ต้นนี้ 5,000 บาทนะคะนี่พร้อมทำจำนวนเลยไหมคะพร้อมทำจำนวนเลยนะแล้วต้นเด็กๆล่ะคะ
ใช่ ตัวนี้ขายอยู่600
ต้นนี้ราคา600 บาทนะคะนี่นะคะแล้วก็นี่ค่ะ
ขาย 5,000ครับ
1,000 บาทและไซส์นี้ค่ะ
อันนี้2,500
ไซส์นี้ 2,500 บาทนะคะบอนกาบสวยๆค่ะดูค่ะดูความงามของไม้ค่ะและนี่คืออะไรคะอาจารย์เนี่ย
คือนี่พยัคฆ์นารีครับ
พยัคฆ์นารีเป็นไม้ของอาจารย์ท่านไหนคะ
จากแบงค์สั้นครับ ผมซื้อสิทธิ์มาเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
ตั้งชื่อมาปีที่แล้ว
ตั้งชื่อเมื่อปีที่แล้วนะคะ
เพิ่งจะออกจำนวนเนี่ยครับมีเยอะ
นี่นะคะ อันนี้เปิดราคาไปที่เท่าไหร่คะไซส์นี้
ไซส์นี้3,000ครับ
3,000 บาทนะคะและไซส์ถัดมาค่ะ
อันนี้3,500
3,500 บาท
5
3,500 บาทแล้วใหญ่สุดค่ะ
อันนี้5,000ครับ
อันนี้ 5,000 บาทนะคะไซส์นี้ 5,000 บาทสีเขาจะออกน้ำตาลออก
นี่มีต้นยอมอีก
อ๋อมีต้นเล็กๆอีกนะ
มี 1,500
มีราคาเริ่มต้นที่ 1,000 บาทด้วยนะคะโอ้มีหลายราคาให้เลือกนะคะเพื่อนๆค่ะดูความงามของไม้ค่ะเวลาเขาโตเต็มที่สีจะออกมาแบบนี้มีสีม่วงสีน้ำตาลสีชมพูสีเหลืองสีเขียวโอ้โหสีขาว
ราคา สีเหลือง พร้อมเลยครับ
กี่สีกี่สีเนี่ยและนี่
ใบเป็นสิบอันนี้ทรัพย์บุญผลครับ
<laughs> ซาพุนผลต้นนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ขายอยู่1,200
1,200 บาทนะคะและต้นนี้ค่ะ
เท้าลำไผ่ครับ
เท้ารำไพต้นนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะ
1,200
ไม้เท้ารำไพนี่เขาสวยตลอดกาลนะคะเขามีความแข็งแรงต้นนี้พร้อมผ่าทำจำนวนเลยไหมคะ
มี ดอกมาแล้ว
อ๋อมีดอกมาแล้วค่ะมีดอกมาแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวนะ2 อาทิตย์ได้มั้งดอกก็โผล่ขึ้นมานะคะพร้อมทำจำนวนเลยค่ะโอเคมาดูตรงนี้อันนี้คืออะไรคะอาจารย์เนี่ย
อันนี้คือเพชรเผางายครับไม้ของแบงค์สั้นเหมือนกันครับผมก็มาตั้งชื่อ
เพชรเผางายเพชรเผางายเป็นชื่อตำบลใช่ไหมคะตำบลเผางายใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมอยู่ตำบลหนองงายจะมาตั้งชื่อไว้พวกนี้ครับ
อ๋อ อ๋อนี่นะคะ
ทำจำนวนไว้ปีหนึ่งแล้วเนี่ยครับ
นี่นะนี่นะมีจำนวนแล้วแล้วไซส์แม่พันธุ์นี่เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะ
อันนี้นะครับ
อ๋อหน่อมาแล้วนะ
หน่อบานและหน่อเยอะมากไม้มีหน่อแล้ว
ดูค่ะดู ต้นนี้
2,500
2,500 บาทนะคะต้นนี้ราคา 2,500 บาทแล้วต้นนี้ล่ะคะ
นี่ 2,000
ต้นนี้ 2,000 แล้วต้นนี้ล่ะคะ
อันนี้1,500
1,500 บาท เอาราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะอาจารย์
4 นิ้วนี่ที่300คู่ละ500
คู่ละ500 บาท มีราคาย่อมเยาให้เลือกด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยถ้าท่านใดสนใจค่ะเราพาดูแม่พันธุ์ไปแล้ว
อันนี้ 300 บาทไม้กระถาง 5
นี่ 300 บาทสีมาครบแล้วนะคะ300 บาทด่างๆสวยๆค่ะแล้วถ้าบางแก้วอย่างนี้เปิดจำหน่ายที่เท่าไหร่คะ
เบียร์กระถางโต นี้ขายอยู่50 บาท
50 บาทและนายทองเหม็นนี่ล่ะคะ
100ครับ
100 บาทและนี่ชื่ออะไรคะอาจารย์
นี่สมใจปองครับ50 บาท
สมใจปอง50 บาทค่ะแล้วมาตรงนี้ค่ะ
จอมพลครับจอมพล
จอมพลราคา50
50 บาท
บาทพรหมพิมาน
50 บาท
50 บาทอ๋อนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อุ้ยสีสวยมากเลยอะ
นี้ย่อมมาหน่อยก็1,000 1,500 2,000
ทำจำนวนยากไหมคะเนี่ยเวลาผ่ามาเขาแผลงเขาอะไรไหม็คะ
ก จะสวยอย่างนี้ก็มีไม่เยอะครับ
อ๋อ
มันก็จะมีเขียวบ้างแต่เราคัดสวยๆมาขายเพราะไม้ปีหนึ่งอะผมทำปีนึง
ค่ะ เรา
ก็จะคัด
ต้องคัดหน้าเขานะคะ
สวยครับคัดมาขาย
อย่างที่บอกค่ะไม้ราคาดีๆนี่คือไม้ที่ทำยาก
เนี่ย
ไม้ที่ทำยากนะคะนี่ค่ะทำจำนวนออกมาได้น้อยอย่างผ่าออกมา10 ชิ้นเนี่ยอาจจะได้สัก3ชิ้น
ครับ
สัก3ชิ้นนะคะราคาเริ่มต้นที่
มันก็จะมี
1,000 บาทนะคะอาจารย์
1,500ตัวนี้ก็ได้1,000
ต้นนี้นะคะต้นนี้ 1,000 บาทนะคะแล้วก็มี 1,500
กระถาง อันนี้ตัวนี้ 2,000มี1,500 2,000เนี่ยราคามันไล่ตามระดับ
ไล่ระดับขึ้นไปโอเคค่ะแล้วมาตรงนี้ค่ะตรงนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย
มหาสิทธิโชคครับ
มหาสิทธิโชคเปิดราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ขายอยู่ 900 บาท
900 บาท 900 บาท
นี่700 บาท
700 บาทนะคะ
อันนี้300
300 บาทต้นเล็กนะคะ
ต้นเล็ก 4 นิ้ว มี600 บาทมีตามไร่ตามสวนเลยครั้บมีเยอะ
6 โอ มีหลายราคาให้เลือกเลยค่ะมีหลายราคาให้เลือกเลยและตรงนี้คืออะไรคะอาจารย์
อันนี้เป็นลูกไม้ของแบงค์สั้นยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยครับเป็นไม้ด่างเหมือนกันแต่ใบ
นี่ลูกไม้
จะเหมือนผีเสื้อ
นี่เปิดราคาเท่าไหร่คะ
อันนั้น 200ครับ
200 บาทนะแล้วข้างล่างนี่ล่ะคะอาจารย์
หัวใจเพชร200ครับ
หัวใจเพชรนะคะ200 บาทอันนี้เป็นไม้ของสมฤทัยค่ะ
อันนี้คุ้มวิมาน100ครับ
และตรงนี้ คุ้งวิมาน100 บาทนะคะไซส์ใหญ่แล้วนะ
ใหญ่ ไซส์ใหญ่แล้วครับ
เนี่ยสามารถไปอัพกระถาง10ได้เลยนะคะเนี่ย แล้วบนใบยาวตรงนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นเพชรติวานนท์ครับ
เพชรติวานนท์เปิดราคาเท่าไหร่คะอาจารย์เพชร
900 บาท
900 บาทตรงนี้มี2ต้นนะคะ
อันนี้เป็นแผ่นดินธรรมเป็นดินทอง
เอา
แผ่นดินธรรม
แผ่นดินทำแผ่นดินทองนะคะต้นนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ขายอยู่900ครับ
900 บาทแล้วตรงนี้คืออะไรคะ
อันนี้เหมือนกันมหาสิทธิโชค
อ๋อโอเคค่ะฝากเบอร์ไว้ด้วยค่ะ
080
080
595 1895 ครับ
595 1895 นะคะท่านใดสนใจไม้สวนนี้ค่ะโทรสอบถามกันได้นะคะแล้วก็จำหน่ายประจำที่สหกรณ์การเกษตรอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะอาทิตย์แรกของเดือนแล้วก็อาทิตย์ที่3ของเดือนค่ะสนใจแวะมาอุดหนุนกันค่ะขอบคุณอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะ มาอีกร้านหนึ่งค่ะเจ้าของร้านไปไหนคะนี่ โชว์เก้าชั้นร้านนี้มีโชว์เก้าชั้นมาโชว์ด้วยค่ะวันนี้นะคะอย่างที่บอกค่ะวันนี้เรามางานประกวดโชว์เก้าชั้นค่ะแล้วก็ช่วงที่รอเวลาค่ะเราก็มาอัปเดตราคาไม้ให้กับเพื่อนๆค่ะโชว์เก้าชั้นนี้น้องเปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะ
เปิดอยู่ที่6,000ครับ
6,000 บาทเท่ากันไหมคะ
สองต้นนี้เท่ากันต้นละ 6,000
สองต้นนี้เท่ากันนะคะ 6,000 บาทนะและต้นเล็กลงมาค่ะ
7,000ครับ
7,000 บาทแล้วนี่ล่ะคะ
ลูกโชคพันแสง อันนี้15,000
15,000 บาทนะต้นนี้อันนี้บอนใบไผ่นี่ชื่ออะไรคะ
อันนี้กระบี่ในร้อย
ใช่กระบี่ไหมกระบี่ในร้อยเปิดราคาเท่าไหร่คะ
กระบี่ในร้อยขายอยู่200
200 บาทแล้วต้นนั้นค่ะ
อันนี้ปิดไปแล้วขายต้นละพันมีคนจองแล้ว
1,000บาทนะอันนี้มณีมรกตไหมคะ
ครับ
เปิดราคาเท่าไหร่คะ
ต้นละ200
ต้นละ200 บาทนะคะมณีมรกตและนี่ล่ะคะ
เท้าลำไผ่ครับ
เท้ารำไพเปิดราคาที่
ต้นละ150
150 บาทและตรงนี้ล่ะคะ
อันนั้นหาดเจ้าหลาว
เจ้าเหลา
เจ้าหลาว
เปิดราคาเท่าไหร่คะ
นี่เปิดต้นละ100ครับ
ต้นละ100 บาทอันนี้ปราสาททองเปิดราคาที่
80
80 บาทนะคะอันนี้ก็คือ
ราศีพฤษภครับ
ราศีพฤษภเปิดราคาที่
80เหมือนกันครับ
80 บาทและนี่ล่ะคะบอนใบยาวนี่
อันนี้มันเป็น ชื่อมันพระอิศวร
ไม่
พระอิศวร
พระอิศวรพระอิศวรนะคะเปิดราคาเท่าไหร่คะ
80 เหมือนกัน
80 บาทนะคะแล้วสองต้นนี้ล่ะคะ
อันนี้ณเมืองนนท์
น้ำเมืองนนท์เปิดราคาที่
200ครับ
200 บาทแล้วมณีล้อมเพชรนี่ล่ะคะ
เท่ากันครับ
เท่ากันต้นนี้ใช่โรสไหมคะ
ไม่ใช่อันนี้มณีเมืองนนท์
มณีเมืองนนท์เปิดราคาที่
250
250 บาทแล้วต้นนี้ค่ะ
ไอ้หมื่น
ไอ้หมื่นราคา
250เหมือนกัน
250 บาทและตรงนี้คืออะไรคะน้องขา
อันนี้เพชรติวานนท์ครับ
เพชรติวานนท์นะคะไซส์เด็กๆเปิดราคาที่
150
150 บาทและต้นใหญ่ค่ะ
เปิด1,500
1,500 บาทนะคะไปดูด้านนี้กันค่ะ ต้นนี้คืออะไรคะ
น้ำเมืองนนท์ครับแพง
ณ เมืองนนท์แผงนะคะต้นนี้เปิดราคาที่
1,500ครับ
1,500 บาทและต้นนี้ค่ะ
อันนี้
ใบดกมาก
ซับคูณผล
ทรัพย์พูนผลเปิดราคาที่
1,500เหมือนกัน
1,500 บาทโอเคค่ะฝากเบอร์ร้านค่ะ
083
083
030
030
5320 20
5320 นะคะท่านใดสนใจไม้น้องเขาค่ะโทรมาสอบถามกันนะคะร้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะจำหน่ายประจำอยู่ที่สหกรณ์การเกษตรอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะอาทิตย์แรกของเดือนแล้วก็อาทิตย์ที่3ของเดือนนะคะค่ะขอบคุณน้องนะคะค่ะสวัสดีค่ะ มาอีกร้านหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ เทราปตี เทราปตีค่ะ อย่างนี้เปิดราคาไว้ที่กระถางเท่าไหร่คะ
กระถางละ100ครับ
กระถางละ100 บาท เอาจริงเหรอ
ใช่กระถาง6 นิ้วแล้วครับมันต้นให้ญ่มันเปิดหน้ากัดด่างหมดแล้วครับ
โอ ย ใช่ไหมคะ
มันด่างแล้วสวยแล้ว
สวนอยู่ที่ไหนคะนี่
ผมสวนจะอยู่ซอยบางกลาง45ใกล้กับสภ.บางศรีเมืองครับ ใกล้ๆกับสภ.
อยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
นนทบุรีครับ บางกลางที่บ้านนนทบุรีถ้าไปทางนี้ก็เลยวัดสวนแก้วไปหน่อยนึง
อ๋อ ไปทางวัดสวนแก้วนะคะ เทราปตีค่ะเพื่อนๆค่ะราคา
ใช่ครับ 100 บาท
100 บาท แล้วชายชนนี่ล่ะคะ
ใช่ชนนี่ปกติตั้งไว้100แต่ราคาต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะคะ
เพราะว่าเป็นไม้ที่มีเยอะ
กระถางละ 100 บาทนะ แล้วพญามุจลินตรงนี้ล่ะคะ
อันนี้กระถางละ200ครับ
200 บาทนะคะพญามุจลินค่ะและอันนี้
กระถาง 600ไอ้กระถาง6 นิ้วแล้วกระถางใหญ่
6 นิ้วแล้วนะคะ
ครับ
แล้วบอนใบไผ่นี่มีชื่อไหมคะ
อันนี้เป็นไม้เมล็ด
ไม้เมล็ด ราคาเท่าไหร่คะนี่
กระถางใหญ่250
250 บาทนะคะ ตรงนี้บอนใบไผ่ไม้เมล็ดนะคะ
ใหญ่ นะนี่กระถางเล็กนี่50 บาท
อันนี้50 บาท นี่ก็ลูกไม้เช่นเดียวกันนะคะ
ไม้เมล็ดเหมือนกัน
50 บาทนะคะ โตขึ้นมาจะกัดสีชมพูแบบนี้นะคะ
อันนี้เป็นเมล็ดหมดเลย
โอ้ ไม้เมล็ดหมดเลยนะคะ แล้วอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นเทพสายลุ้งแผง
อ๋อ นี่เทพสายลุงแผง
ใช่
อย่างนี้เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะ
อันนี้ขายอยู่ต้นละ100นะ
ต้นละ100 บาทนะคะ
บาท
แล้วต้นนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นลูกไม้ยังไม่มีชื่อ
เปิดราคาไว้ไหมคะ
เปิดราคาไว้หน้าร้าน850
850 บาทนะคะต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ
ขายไม่แพงครับ
พร้อมทำจำนวนเลยค่ะ ต้นนี้ แล้วองค์หญิงอนัญญาพนาวันนี้ล่ะคะ เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่
350 บาท
350 บาทนะคะ แล้วต้นนี้คืออะไรคะ
ไอ้นี้
เจ้าปอไหม
ไอ้ราชาวดี
ราชาวดีเปิดราคาเท่าไหร่คะนี่
450
450 บาท แล้วต้นนี้ก็เท่ากันไหม
อันนี้เจ้าวังดิ
เจ้าวัง 450 บาทนะคะ
ถาง8 นิ้วใหญ่
แล้วมู่หลานต้นนี้ล่ะคะ
ผู้หลานต้นนี้เปิดอยู่ที่1,200
1,200 บาท แล้วต้นเด็กๆล่ะคะ
ต้นเล็กๆไว้ต้นละ100 บาท
ต้นละ100 บาทนะคะ นี่ค่ะมู่หลาน มู่หลานเป็นไม้ประกวดที่สวยงามมากเลยนะคะ แล้วเพราะว่าฟอร์มเขาสวยค่ะเนี่ย เราจะเจอตามสนามประกวดประจำเลย อ๋อ รากสดแผงเหรอ
อันนี้ผ่าจากนางรากสดครับได้มาเป็นรากสดด่าง
อ๋อ สวยงามจังเลย เปิดราคาไว้ 3,500 บาท
ใช่ครับ
ดูค่ะ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย นางรากสดเนี่ย อันนี้เดือนสิงหาเปิดราคาเท่าไหร่คะ
เงินที่งาน150 บาท
150 บาท ตอนนี้ราคาเข้าถึงได้แล้วนะคะ เดือนสิงหาค่ะ เนตรนารี 350 บาทค่ะ อันนี้มณีสองแควค่ะ
แคว
300 บาทค่ะ
แปลก
มณีล้อมเพชร 200 บาทค่ะ เพชรอะไรเนี่ย เพชรติวานนท์200 บาทค่ะ ภูหิน ร่องเก้า
นี่ปุ๋ยล่องกล้า
อ๋อภูหินร่องกล้านะคะต้นนี้ราคา390
ปุ๋ยล่องกล้า
บาทอันนี้วังสำราญ
สำราญ
120 บาทค่ะไม้สวยๆราคาตอนนี้สามารถเข้าถึงได้ทุกต้นเลยนะคะ น้องขาฝากเบอร์ร้านด้วยค่ะ
เบอร์โทรก็0873590333
ช้าๆค่ะ087
0873590333
359 0333 นะคะท่านใดสนใจค่ะอยู่จังหวัดนนทบุรีนะคะเลยวัดสวนแก้วไปค่ะท่านใดสนใจไม้สวนนี้ค่ะสามารถโทรมาสอบถามได้ตามเทราปตีสวยๆค่ะแล้วก็ราคาเบาๆกันค่ะสอบถามกันค่ะหรือว่าอยู่ใกล้สวนอยากจะเข้าสวนก็โทรสอบถามเส้นทางตามเก็บไม้กันค่ะขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ ร้านนี้ติดลูกค้าอยู่นะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะมาดูกันต่อค่ะมาดูกันต่อสวัสดีค่ะ นี่ชื่อ เจ้าของไม่อยู่ เจ้าของไม่อยู่รู้ราคาไหมคะเมื่อกี้เจอน้องเขาแล้วรู้ราคาไม้ไหมคะ รู้บางตัว รู้บางตัวนะคะไม้สวยๆค่ะ สวัสดีค่ะเจ้าของร้าน
ครับ
พรุ่งนี้เราจะเจอกันในสนามประกวด <laughs> พรุ่งนี้ตากล้องประจำงานเลยนะคะมาดูกันค่ะวันนี้น้องเขาสวนชื่อสวนอะไรนะ
ปิยทัศน์บอลสีครับ
ปิยทัศน์บอนศรีนะคะวันนี้ปิยทัศน์ก็มาเปิดบูธที่งานค่ะมาดูราคาของสวนปิยพัฒน์กันค่ะต้นนี้ชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวก่อนนะพอดีเป็นไม้ของทางพวกกันนะครับ เขียนว่าสีเมือง
ทรงใบ
สีเมืองราชเหรอ
สีเมืองราช สีเมืองราชนะคะ
มันเป็นกาบแหละครับถ้าเป็นกาบ
เปิดราคาไปที่ไหนคะ
อ่า
สีเมืองราช
อันเนี้ยต้นละ100ครับถาดนี้ทั้งถาดเลย
ตรงนี้ สีเมืองราช100 บาทแล้วต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ลืมไปจำไม่ได้เพชรกนก
เทพกนก100 บาทแล้วนี่
น่าจะหมด
มหาอำนาจ
มหาอำนาจ
มหาอำนาจ100 บาทแล้วตรงนี้ล่ะคะ
ลูกไม้ครับ
ลูกไม้100 บาทเช่นเดียวกันนะคะนี่นะคะ100 บาทนะแล้วสองต้นนี้สวยจังเลยชื่ออะไรคะ
อันนี้เหมือนฝันครับ
เหมือนฝันเปิดราคาที่
200ครับ
เอ๊ะเหมือนฝันนี่เขามีหน้าชมพูด้วยแล้วออกหน้าเหลืองๆขาวๆ
มี มันมีจริงๆมันเลี้ยงได้หลายหน้าครับเหมือนฝัน
อ๋อ
ขาวมีเขียว
อยู่ที่แดดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่อยู่ที่แดง
แล้วเหมือนฝันต้นนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะ
200ครับ
200 บาทนะคะแล้วต้นนี้ค่ะ
พรนเรศครับ
พรนเรศเปิดราคาที่
1,000
1,000 บาทแล้วต้นนี้ค่ะ
ลูกไม้ครับ
ลูกไม้เปิดราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้200ครับ
200 บาทนะแล้วต้นนี้
ปีชวดครับ
เศรษฐีปีชวดนะคะเปิดราคาที่
ใช่ครับ 1,000ครับ
1,000 บาทแล้วต้นนี้ค่ะหน้าสวยๆนี่
ณเมืองนนท์แผงครับ
ณเมืองนนท์แผงเปิดราคาที่
อันนี้200ครับ
200 บาทอันนี้คือปราสาททองไหมคะ
อันนี้น่าเป็นคุ้มทรัพย์ครับ
คุมทรัพย์นะคะเปิดราคาเท่าไหร่คะ
ต้นนี้คุ้มทรัพย์ต้นละ200ครับ
200 บาทนะ
มันป้ายครับตัวเนี้ย มันเป็นคุ้มทรัพย์ป้าย
นี่นะคะ อ๋อนี่นะเป็นคุ้มทรัพย์ป้ายนะคะ
ใช่
แล้วอันนี้มาโชว์หรือว่าเปิดราคา
ผมพิมานเปิดครับ
นะคะพรหมพิมานไซส์แม่พันธุ์ค่ะเปิดราคาที่
500ครับ
500 บาท
มีหน่อด้วย
มีหน่อเลยด้วยมีหน่อเลยด้วย500 บาทอุยเจ้าประคุณขาพรหมพิมานคุณยกไปเนี่ยแยกหน่อได้แล้วก็ผ่าชิ้นทำจำนวนได้เลยนะคะ
ใช่
แล้วนี่คืออะไรคะ
เจ้ากรุงเวียงไกล
เจ้ากรุงเวียงไตรเปิดราคาที่
100
100 บาทและถัดมาค่ะ
ราหูล้อมเพชรครับ
ราหูล้อมเพชรเปิดราคาที่
อันนี้200
200 บาทและต้นนี้ค่ะ
เวทมรกต
เวทมรกตเปิดราคาที่
200ครับ
200 บาทต้นนี้ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นเพชรพลอยเพชรภูตะวันหรือเพชรพลอย
เพชรภูตะวันใช่ไหมคะเปิดราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้200ครับ
200 บาทนะแล้วบอนใบไผ่นี่ล่ะ
อันนี้เป็นลูกไม้ครับ
ลูกไม้เอ๊ะปกติแล้ว พี่เห็นนำบอนใบไผ่เข้าประกวดเยอะเลยนะคะแต่ทำไมวันนี้นำมาจำหน่ายน้อยอ่ะ
จริงๆหมดไปแล้วครับช่วงเช้าหมดไปหลายต้นอยู่
อ๋อนี่นะนี่นะ
ไปหลายต้น
วันนี้ เรามาถึงเอาจริงๆนะคะตอนนี้คืออัปเดตราคาร้านสุดท้ายแล้ว <laughs> กว่าจะมาถึงน้องเขาตอนเที่ยงเนี้ยบอนขายหมดไปแล้วนะคะอันนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะนี่
อันนี้200ครับ
200แล้วนี่ล่ะคะ
อันนี้เป็นกระบองท้าวเวสสุวรรณ
กระบองท้าวเวสสุวรรณเปิดราคาที่
350
350 บาทแล้วต้นนี้ค่ะ
อันนี้ลูกไม้
ลูกไม้เปิดราคาที่
300ครับ
300 บาท
ต้นนี้มันเคยได้ที่สองที่สามงานไทรน้อยปีที่แล้วนี่แหละ
อ๋อต้นนี้กวาดรางวัลมาแล้วแล้วดารานพรัตน์นี่ล่ะ
หลายต้น 300ครับ
300 บาทนะคะไซส์ดังๆสวยๆด่างโหดๆแบบนี้เลยค่ะราคาต้นละ300 บาทค่ะดารานพรัตน์ค่ะแล้วไซส์โตขึ้นมาแล้วคะ
ข้างบน450
450 บาทนะข้างบนนี้นะคะ450 บาทนี่ค่ะแล้วนี่ค่ะทิวารีเปิดราคาเท่าไหร่เอ่ย
คิดว่า ต้นละ50 บาท
ต้นละ50 บาทนะ
ครับ
อันนี้เป็นบอนใบหอก
ครับใช่
อย่างนี้เปิดราคาไปที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ตอนนี้ผมเปิด ต้นนี้300ครับ
300 บาทนะคะ
ที่ชุดเนี้ยที่เอามาขายเนี่ยมันเป็นชุดที่ ผมซื้อมาแล้วก็มันเลยเราไม่ได้ฟอร์มฟอร์มไม่ทันหรือมันเลยฟอร์มเราอย่างเงี้ยครับก็เลยเอามาแบ่งปันคนที่มีเวลาผ่าหรืออะไรที่เขาอยากจะได้ไม้ที่สไตล์ประกวดไปทำต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ อ๋อไม้ที่เรากำลังพาชมอยู่นี่นะคะน้องเขาทำจำนวนไม่ทันค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็เป็นไม้มีหัวพร้อมผ่าทำจำนวนนะ
เพราะถ้าเกิดดูทรงเนี่ย
สามารถเอาไปทำจำนวนได้เลย
ใบไผ่ก็จะเป็นทรงไผ่จริงๆ
ค่ะ
เนี่ยครับจะเป็นไผ่จริงๆเลยจะไม่ได้แบบหอกแต่ถ้าหอกก็จะออกหอกแล้วมีลวดลายเงี้ยครับเป็นทรงช็อกโกแลตอย่างเงี้ยครับ
จะออกแบบนี้นะคะ อ๋อต้นนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ อันนี้ก็เปิดแบ่งปันไปต้นละ200ครับ
200 บาทหมดเลยนะในพอร์ตนี้แล้วด่างสวยๆนี่คืออะไรเอ่ย
ใช่ อันนี้มณีจันทร์ครับ
มณีจันทร์เปิดราคาเท่าไหร่คะ
ครับ ต้นใหญ่150ครับต้นเล็ก
150 บาท
ต้นละ 100
ต้นเล็ก100 บาทแล้วเทพสายลุงนี่ล่ะคะ
ต้นละ100ครับ
ต้นละ100 บาทแล้วนี่ล่ะคะ
เจ้ากรุงเวียงไต 150ครับ
เจ้ากรุงเวียงไต150 บาทแล้วมาดูข้างบนนี้ค่ะ อันนี้มีชื่อไหม
อันนี้เป็นลูกไม้ครับ ไม้เม็ด
นี่เป็นลูกไม้เป็นลูกไม้เม็ดนะคะเปิดราคาที่
500อันนี้ลูกไม้เม็ดครับอันนี้ต้นนี้ก็300 บาท
300 บาทแล้วต้นถัดมาค่ะ
อันนี้ก็เป็นไม้เม็ดเหมือนกัน
ราคา
ก็300 บาท
300 บาทแล้วต้นนี้ค่ะ
อันนี้ก็ลูกไม้เม็ดเหมือนกัน300 บาทเหมือนกัน
ลูก 300 บาทแล้วต้นนี้ค่ะ
อันนี้ก็ไม้เม็ดต้นนี้สวยหน่อยต้นนี้จะ400 บาท
ต้นนี้400 บาทนะฟอร์มสวยมากเลยนะคะ
ใช่ครับ เนี่ยถ้าดูหลอดไม้
400 บาทนะ นี่นะคะ
มันเป็นไม้ที่เราฟอร์มไม่ทันนะครับถ้าพูดเนี่ยครับ
อ๋อแตกหน่อมาเต็มเลยใช่ไหมคะพี่มองเป็นหน่อนะโอ้โหดูค่ะดูค่ะหลอดใหม่มาสวยงามแล้วต้นนั้นค่ะ
ใช่ครับ ใบใหม่มาสวยมาก อันนี้200ครับ
200 บาทนะคะต้นนี้นะ
ครับ
ดูค่ะปิยทัศน์นำไม้มาวางจำหน่ายไม้ที่สหกรณ์เกษตรไทรน้อยค่ะเพื่อนๆค่ะโอเคค่ะฝากเบอร์ไว้ด้วย
ได้ครับ
ฝากเบอร์โทร
ก็เบอร์ก็062ครับ
062
793ครับ
793
6878ครับ
6878นะคะท่านใดสนใจจะเก็บไม้ไปเลี้ยงค่ะราคาเบาๆไม้สวยๆค่ะโทรมาสอบถามกันนะคะบอกเลยนะว่าสวนนี้ถ้า
ครับ
FC แลนตัวจริงนะคะจะเห็นตลอดเลยนะคะว่าไม้สวนนี้เป็นไม้ที่นำเข้าประกวดทุกสนามเลยค่ะแล้วก็ไม่ค่อยพลาดรางวัลนะไม่ค่อยพลาดรางวัลค่ะพี่ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ เจอกันใหม่นะคะกับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะฝาก FC ดูโฆษณาให้แลนด้วยนะคะจะได้มีเงินเติมน้ำมันรถไปทำคลิปสถานที่ต่างๆค่ะขอบคุณล่วงหน้านะคะสวัสดีค่ะ